รถถัง VT4 หรือที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่า MBT 3000 เป็นรถถังหลักที่พัฒนาโดยจีนซึ่งในปี 2026 นี้ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านอาวุธ เทคโนโลยีเกราะและระบบควบคุมการรบโดยมีเป้าหมายหลักในการเพิ่มประสิทธิภาพการรบในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามทั้งจากภาคพื้นดินและทางอากาศ การออกแบบภายนอกของ VT4 รุ่น 2026 มีความล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยรูปทรงที่ดูทันสมัยและการออกแบบตัวถังให้มีความลาดเอียงมากขึ้น เพื่อลดแรงกระแทกจากการถูกโจมตีโดยกระสุนเจาะเกราะ นอกจากนี้ยังติดตั้งเกราะแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ง่าย และยังสามารถติดตั้งระบบเกราะปฏิกิริยาระเบิดแบบเอรารุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่นก่อน ภายในตัวรถถังมีการปรับปรุงห้องควบคุมและห้องคนขับให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น ด้วยการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลรอบคัน และระบบกล้องตรวจจับเป้าหมายแบบ 360 องศา พร้อมกับระบบ Night Vision และ Thermal Imaging ที่ให้ความสามารถในการมองเห็นในทุกสภาพแสง แม้ในเวลากลางคืน หรือในพื้นที่ที่มีฝุ่นควันหนาแน่น ระบบอาวุธหลักของ VT4 รุ่นใหม่ยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้ ซึ่งเพิ่มความสามารถในการรบในระยะไกลได้อย่างมาก ป้อมปืนยังคงสามารถหมุนได้ 360 องศาพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มอัตราการยิงและลดจำนวนลูกเรือ สิ่งที่โดดเด่นในรุ่น 2026 นี้คือการนำระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS เข้ามาใช้งานเต็มรูปแบบโดยสามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธหรือ RPG ได้ก่อนจะเข้าถึงตัวรถถังซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้กับรถถังในสนามรบยุคใหม่ ระบบควบคุมการยิงถูกอัปเกรดให้รองรับการคำนวณวิถีกระสุนแบบอัตโนมัติและมีระบบติดตามเป้าหมายแบบอัจฉริยะทำให้พลปืนสามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆ ผ่านระบบดิจิทัลที่ทันสมัยทำให้สามารถประสานงานการโจมตีหรือการป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ของ VT4 รุ่น 2026 ถูกพัฒนาใหม่ให้มีพละกำลังมากขึ้น โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 1,300 แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างมั่นคง ระบบช่วงล่างแบบไฮดรอลิกช่วยให้รถถังมีความสามารถในการเคลื่อนที่ผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้ดีกว่ารุ่นเดิม ในแง่ของระบบการสื่อสารและการบัญชาการ VT4 รุ่นใหม่นี้ใช้ระบบสื่อสารแบบดิจิทัลเข้ารหัสที่มีความปลอดภัยสูง พร้อมระบบแสดงแผนที่และการติดตามตำแหน่งแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บัญชาการสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ความสามารถในการลุยน้ำของ VT4 ยังเป็นจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้าม โดยสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 1.2 เมตร โดยไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ใด ๆ และสามารถติดตั้งท่อสน็อกเกิลเพื่อการลุยน้ำลึกถึง 4 เมตร ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำหรือสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อน ทีมงานวิศวกรยังให้ความสำคัญกับการลดลายเซ็นเรดาร์และความร้อนของตัวรถ เพื่อให้ยากต่อการตรวจจับจากศัตรูที่มีระบบอาวุธนำวิถีด้วยความร้อนหรือเรดาร์ โดยใช้วัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และระบบระบายความร้อนแบบพิเศษที่ช่วยพรางตัวในสนามรบ ในแง่ของต้นทุน VT4 รุ่น 2026 ถือว่าเป็นรถถังที่มีราคาต่อหน่วยค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่บรรจุมาเต็มคัน จึงได้รับความสนใจจากหลายประเทศที่ต้องการรถถังทันสมัยแต่มีงบประมาณจำกัด ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แอฟริกาและตะวันออกกลาง สำหรับประเทศไทยที่เป็นหนึ่งในผู้ใช้งาน VT4 อยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพิจารณารุ่นใหม่ในอนาคต เนื่องจากความเข้ากันได้กับระบบเดิม และความสามารถในการอัปเกรดให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล โดยเฉพาะหากกองทัพต้องการเสริมกำลังรบด้วยรถถังรุ่นใหม่ที่สามารถปรับตัวกับสนามรบยุคดิจิทัล เมื่อมองในภาพรวม VT4 รุ่น 2026 แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีนที่สามารถพัฒนารถถังที่มีสมรรถนะระดับสูง เทียบชั้นกับรถถังตะวันตกหลายรุ่นในราคาที่สมเหตุสมผล โดยเน้นที่การผสมผสานเทคโนโลยีอัตโนมัติ เกราะป้องกันอัจฉริยะและการเชื่อมโยงข้อมูลในสนามรบแบบเรียลไทม์ VT4 ไม่ใช่แค่รถถังแต่เป็นระบบรบเคลื่อนที่ที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกภัยคุกคามในสมรภูมิยุคใหม่ และในเวอร์ชันปี 2026 นี้ มันได้ยกระดับศักยภาพไปอีกขั้นเป็นทางเลือกที่น่าจับตาอย่างยิ่งในโลกของเทคโนโลยีทางทหาร หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรฟ์เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่ เราจะกลับมาอีกครั้งกับรีวิวรถถังรุ่นต่อไปที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า